เข้ามา
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการ
ซอสแมนเกมเมอร์นะฮะ
เซเว่นเว้ย
อ่ะให้พูดอะไรเซเว่นเว้ย
ไอ้พวกเวนจังไรเอ้ยมึงฆ่าเพื่อนก่
รู้หรือไม่ว่าตอนเนี้ยเซเว่นเขามีแคมเปญของมิคุไดโยแล้วนะ
3 4 4ตัว4ตัวคิวได้แค่ตัวเดียวเองใช่ไหมเนี่ยโอ้ยที่เหลือได้ช่วยกันเหลือ
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการซอฟแมนเกมเมอร์
และตอนนี้กำลังสู้อยู่กับสไปเดอร์แมนทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะรวมผมก็ด้วยก็เป็น3ตัว
โอ้โห ทำไมเราก็ได้ไปฟ้า แล้วนี่ก็มีนะเฮ้ย อยากได้เลดลากอน
ย่า ย่า
เลดลากอนต้องใช้ซีซีใช่ไหมในการซื้อนะครับ
ย่า ย่าย่า โอ้ยโดนอะไรโดนสไปเดอร์แมน2ตัวตุยตูดเอานะฮะ
การจะมาตุยคนนั้นมันยากนะครับ
กวนตีนนะกวนตีนฆ่าก็ได้แล้วกวนตีนนะ
เขาเรียกว่าฆ่าแล้วพางครับ
แล้วฆ่าแล้วกวนตีนเนี่ย เราจะไปหาตัวมันแล้วก็
แพ้แล้วพางครับเขาเรียกว่าแพ้แล้วพางครับ
ฆ่า เขาเรียกฆ่าหมกซ่วมฮะฆ่าหมกซ่วมแม่งเลย
แรงมากมันดีสัส
โอ้ยโดนอะไรโอ้ตายเอง
เฮ้ย ฟิสิโคมีนัดเดียวจอดเป็นฟิสิโคเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมันจะนำเราแล้วมันจะนำเราเลยแค่2ตัวมันก็จะถึงเราแล้วนี่ไงเจอแล้วมึง
ตัวเดียวใช่ไหม
สองสอง
ใช้ยังอยาก อุ้ยชะอุ้ย
น่าเบื่อเนี่ยโอ้ต้องอย่างงี้เฮ้เอาคืน
คุณนี่มันโรคจิตจริงๆเลยแล้วรู้สึกว่าด่านนี้เนี่ยจะมีจุดฟื้นชีวิตด้วยอ่ะไอจุดฟื้นชีวิตเนี่ยเกิดมาหนึ่งรอบ
เด็กเนี่ยโอ้โหโอ้ยสไปเดอร์แมน
ไอตรงเสาอ่ะไอตรงเสาอ่ะมันเห็น
เวนอมเวนอม เวนอมเวนอม จริง
ไอ
เอาเมาส์ออก
คุณเจ
ตัวจริงตัวจริงจะมาสู้เอือ
ค ดูตรงกลางให้ดีๆตรงกลางตรงเสาอ่ะ
ว่า ดูแล้วมันไม่ฮิวช่วยฮิวอะไรเลย มันไม่ช่วยฉันฮิวหาเหวอะไรเลย
แต่ว่ามันเป็นแค่ไอ้ตัวมันเฮ้ยมีคน VIP 5ด้วยเหรอ เด็ดเด้
เย็ดเด้เย็ดเด้เย็ดโด SCO พกปืนอะไรมันจะติดพิษว่าไอสัตว์
เจอสไปเดอร์แมนฮะ
เมาส์ออกไอ้ห่า
สไปเดอร์แมนนะสไปเดอร์แมนสีแดงด้วย
นี่ สไปเดอร์แมนตัวจริงมันอยู่ตรงนี้
ไหนเจ๊กอยู่ไหน
อย่า
โอ้เจ๊กแหละ
อยู่ในดงศัตรูรอเล่นโอ้ยลอยลอยลอย โอ้ยโดนคุณโดนในห่านี่
อะไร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 
<laughs> เสร็จครับเสร็จครับอย่างนี้มีเสร็จครับโอเคครับ
อู้ double kill double kill แอะ โดนไฟสั้นโดนตาย
โดนนัดเดียว
แหมโดน poison สีดำ
แค่น่ะ
คราวนี้อัดแค่ 2 เกมก็พอนะคราวนี้อัดแค่2เกมก็พอนะเพราะเมื่อกี้นี้อัด3เกมนี่โอ้โห
ไอ้ห่าอย่ามาขัด
มันทำให้เน็ตหลุดเลยอ่ะเน็ตจนแบบว่าโอ้โหมันค้างที่หน้าไอ้นั่นน่ะจำได้ใช่ไหม
โอ้ยไอ้ห่าอย่ามาขัดตอนกูกำลังจะล้างแค้นดีไว้ห่า
กี้ก็เห็น เปี้ย
แม่งเอ้ย
หาไม่
มีคนมาขัดตอนที่กูกำลัง
จะล้างแค้น
เฮ้ยหลบไม่ทันว่ะ กูโดนมันจะได้
เอ้ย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 บิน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 เฮ้ย
โอ้ยสุดท้ายก็ไม่ชนะ
มาตกขาเลยเหรอมาตกขาเลยเหรอขาเลยเหรอ
โอ้ยแพ้มัน แล้วว่าเกือบจะชนะอยู่แล้วไอตอนแรก
เออชนะแล้ว บอกแล้วนะใครไม่ได้คิวสักคนน่ะ คุณต้องคิวให้ได้ทั้งคนนะครับไม่งั้นน่ะคุณจะไม่ได้เลือกการนะผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่ง แพ้เนี่ยมันจะไม่ได้นี่
โอ้ยได้คุกกี้ห่าเลย
ไม่ได้คุกกี้แฮะผมได้แต่ปืนของ gunner เฮ้ยที่หนึ่งคือ
อ๋อแกไปเดินบ้านล่ะ
ที่หนึ่งคือไอ้นี่ไอ้นี่
ไอ้ห่ามันตัวเสือก
ไอ้ ตัวที่มันอยู่ที่หนึ่งอ่ะ มันมีปืนทองด้วย
ดูแล้วฉันโดนปืนทองมันอะทำไมวะ
ธนูทองด้วยก็เขาเป็น VIP ไง VIP 5
นี่เหรอที่ว่า VIP ระดับ5ที่แกเจอ
ใช่แต่เขาเลยว่า30นะแต่เขาเลยว่า30
เฮ้ยจริงเด แล้วคนระดับนั้นมาทำหาเหวอะไรที่นี่วะ
อยู่ห้องฝึกเมื่อก่อนนี่ผมเคยไปเจออยู่อะตอนระบบสังคมอะผมไปเจออยู่ เลยเขาเลยนั้นเขาเป็นห้องฝึกโอ้โหค่ายากมาก โอ้โหเลือกเขาเป็น3,000ได้ กล่องเพชรซะเยอะอะเพชรระดับหายากด้วยนะ เพชร
โอ้ยได้หีบไอ้ห่านี่มาอีกอะ โอ้ย
โอ้เพชรตรงกันเลยไม่ชอบเลย เอาไปอัพก่อน
เอาของไปขาย
กันเนอร์ก็ไม่ค่อยมีอะไรดี
ขายบางส่วน
ผมเกลียดไรเฟิลว่าไม่มีคอไม่มีคอเน้น
เก็บไว้พวกอัพพวกนี้บ้างดีกว่า
โอเคครับต่อไปเราจะเล่นโหมด ยึดป้อมกัน ไม่เอาทีม deathmatch นั่นแหละ Assassin เหมาะกับทีม deathmatch นะครับ อ้าวคลิกดิ เริ่ม
ฉันอัพอาวุธก่อนแป๊บหนึ่ง อัพอาวุธ XL เนี่ยไม่ใช่อัพอาวุธของใครที่ไหน XL เนี่ย
กด กดเยอะเลย กดหลายครั้งไหมเราไปดูที่คุณสตาร์ทเกมเลย
ดูท่าฉันจะต้องเอาจริงขึ้นมาซะแล้วสิ
อีกแค่2 เกมผมเลยว่า10แล้วจะใช้เลือดสักที คือ
ดูท่าฉันจะต้องเอาจริงซะแล้วสิงานนี้เนี่ย
ไม่ต้องทำเสียงเข่งเลยนะ
มันต้องโชว์ฝีมือของ
ไอซี
คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมานานแสนนาน
ไอซี โอ้ระดับหายากเหรอเฮ้ยตอนนี้อวตารของผมเป็นระดับหายากไปแล้วนะ
จริงดิ
เออ
เดี๋ยวรับทำภารกิจไอ้นี่ก่อน
ไอเทมตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดี นะ เดียวก็รู้สึกแล้ว ไอ้รู้คุณรู้ไหมไอปีกอันนั้นอะไอปีกอันที่มันเป็นอะไรนะปีกอันไหนนี่แหละ ปีกอันนี้เขาแจกให้ไอปีกความรักอะ
เดี๋ยวนะรู้แล้วผูกติดมันคืออะไร
คือ
ติดกับตัวเสมอ
ถ้าคุณ
ติดกับตัวไม่ปล่อยเลย
ไม่ผูกติดอะ ถ้าคุณไม่ถูกติดก็คือแบบว่าคุณเนี่ยมันจะไม่ให้ใช้อาวุธนี้อีกต่อไปเลยนะครับ ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมันเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ระเบิดมือความแรงของผมก็คือ735ระดับหายากตัวสิใช่ใช่
ออต้าการ์ดฉันจะสร้างให้มันเป็นระดับหายากให้ดู
ผมไม่ได้หายากเพราะอะไรหรอกเพราะผมฝังเพชรเพราะผมฝังเพชรเยอะไง มีเพชรเยอะเอาไปฝังเลย
ร้านค้านี่ร้านค้าแบบไม่ได้เข้าบ่อยแล้วเนี่ย
ร้านค้าไม่มีอะไร
เขาแบบแม่งใช้ตังค์ซื้ออย่างเดียวเลย
ซีซีครับซีซีครับ
ตังค์จริง เออ
เอาไปเพิ่มเป็นนี่
ตัวแหนโกงอาวุธ พื้นฐานพวกเนี้ยเออ
ไม่มีอุปกรณ์เลย
เออ
ไอ้พวกควยเอ้ย
เออ
ผมก็ฝากด่านะครับ ไอ้พวกควยเอ้ยไม่เอาอุปกรณ์มาแล้วจะโทรทำหาเพี้ยมันดอ ไม่เอาอุปกรณ์มาขายเนี่ยมึงจะเอาออกมาทำแสงอะไรเฟีย ไอ้พวกควยเอ้ย
ประมูลจะประมูลอะไรได้วะ
ผมยังประมูลไม่ได้อีกแค่2 เกมอะ อีกเกมเดียวผมก็จะ เลิกผมจะ stop คลิปนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่าเมื่อกี้นี้เล่นสามเกมใช่ไหมล่ะแต่ว่า คลิปมันเป็นยังไงรู้ไหม ไฟล์ใหญ่
อ๋อต้องใช้ซีซีอีกแล้ว แม่งซีซีเยอะชิบหายเลยถ้าจะซื้อไอเนี่ยตั๋ว
เออไง
ต้องการ1ซีซีต่อ โอ้1ใบต่อ1 บาทอ่ะ
1 บาทงั้นก็ต้องไปเติมตังค์ทูมันนี่แล้วล่ะคุณเอ้ย
ขอดูอวตารการ์ดได้ไหมเนี่ย แล้วการ์ดแต่ละการ์ดแม่งแพงทั้งนั้นเลยฮะ นี่แค่80เอง
ปีอันใหญ่ตั้ง1,000 กว่าบาทอ่ะ1,000 กว่า1,000 กว่าตัว โอ้ไม่900ก็ยังดี แต่ไม่มีใครกล้า โหมีคนกล้าซื้อโหปีกอเล็กเขา ปีกอเล็กอ่ะเขาจะให้ราคาน้อยๆเพราะปีกอเล็กอ่ะมัน ไม่ค่อยมีใครซื้อไงแล้วเขาจะไอ้นี่ราคาน้อยนะครับ คือว่าขอฝากบอกไอ้คนที่ทำราคา เยอะๆนะครับ ว่า
ใครที่สามารถลงคลิปประมูลได้ก็ขอให้ลงเหอะไอ้สัตว์ไม่รู้วิธีการลง เอาล่ะเราไป
เชฟ
ลุยกันเลย โหมดไหนดี
สุ
ทำไมมีปัญหาอะไรไหมวะ
ลาเพ ลาซามิยาโฮ
ที่สำนักงานคลิปไปสำนักงานสำนักงานนี่มันของกลาง ไม่ใช่ของแก เข้าใจ
เข้าใจ ไม่คือ เดี๋ยวขึ้นไปเก็บ
ไม่ต้อง
ขอน้อมนก ไอเวน
หลอก โหวตชิงธงแล้วโห โอ้ช่างเถอะ
แม่เขียนแล้วไอเวน
จะได้กรอบ
รู้วิธีการเขียนไอปุ่มด้านล่างเนี่ย
Enter
เปล่า เอา enter ก็ได้เหรองั้นกด F0 enter นั่นแหละ
โอ้ งง
เอาล่ะฉันจะต้อง
คิวได้เยอะกว่าเดิม
ทำให้
สถิติใหม่คือ8คนคิว1ครั้ง8คน ใช่ไหม คุณแจ็คคิวสูงสุดได้แค่6คนถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
โอ้ยโดน มันจนได้
ได้คิวไทยเลย
ใช่
ได้คิวบาไทยเลยเพื่อการนั้น
เฮ้ยเซรามูนเหรอ ไม่ใช่
ชื่อกิวนี่หว่า
เซราจูปิเตอร์
คุณมาใส่ลำมูเลยเหรอ
อย่า
ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณเถื่อนอย่างนี้
เปล่า ชื่อเล็กไอกิวเรานะได้สนับสนุน ไม่
ให้ทุกคนนะครับให้ทุกคนได้
มีอะไรสนับสนุน
เข้านะครับ ได้เข้ากันทุกคนนะครับ
เรา
ได้แหลกก็ไม่ใช่
รับผักคนที่อยากจะเข้ามาในกิวเราอยู่นะ
ตอนนี้ก็กิวเราไม่ใช่สีทองครับเงียบเหงามากเลย
เงียบเหงาบ้างครับคนที่ออนก็มีแค่ผมกับ คุณยิมธนานะ
อุ้ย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 ใครยิง
ย่อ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 แก้แค้นโอเค ผมชอบการแก้แค้นนะ เพราะโลกนี้มันอยู่โดยการแก้แค้นเท่านั้นนะ
โอ้ เดินอย่างนี้แหละ ใช้โพชั่นด้วย
นี่ฮะนี่มองไงโกวะเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย
โอเคครับวันนี้ก็มาแคสเกมไปไหนเรา เราลืมบอกให้คุณเจคเราไอ้นี่หว่า แนะนำตัว
เฮ้ย วันนี้ ตาย เลื่อยมันเลื่อยมันใช่ไหม
กัปตันอเมริกาเมื่อกี้เห็นกัปตันอเมริกา
เลื่อยมัน เปล่าล่ะ
แคป
ก้าโอเคทำสงครามได้ ละ
Flappy Bird Flappy Bird มีทำไม
Flappy Bird Flappy Bird แป๊ะเอ้ยกูโดนมาอีกแล้ว ไอ้ห่านี่ไอ้สองตัวนี้เริ่มแล้วเริ่มเกิดอาการเครียดแล้ว
โอ้ได้ฮิว แอะ แต่ก็ตายเอง ไอ้เนี่ยข้อเสีย
แต่ก็ไอ้ ย่าโอเคใช้ได้อยู่มันก็ใช้ได้อยู่นะขอคิวไปเทียตัวดีว่าไอ้ห่างเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ตาย ใครมาเสือกวะไอ้ห่านี่อีกตัวนึง หลุด
เฮ้ยต้อง
ตรงนั้นนี่เองตำแหน่งมัน
แย่งชิงธง ต้องแย่งชิงธงธงเราเหลือแค่หนึ่งเอง
โอ้แต่ว่าไม่ทันแล้ว
โอเค โอ้ ไอพวกซวยเอ้ย
ไอ้พวกฟวยเอ้ย สังหารได้สองตัวแก้แค้นอีกหนึ่ง โอเคตอนนี้กำลังแข่งขันอยู่ครับ
โอ้ได้ทองได้ทอง
ตอนนี้กำลังได้ฮะตอนนี้กำลังได้เข้าได้เข้าเข็มเลยโอ้โหได้ช่วยกันมึงอย่ามาช่วยกูดิ
เฮ้ย
กูจะแพ้เนี่ย ไอสัตว์อยากจะข้างจริงๆไง
ผมก็อยากฆ่ามันนะ เพื่อที่จะได้อยู่คนเดียวครับคนเดียวบนโลกครับ ไหนละ
โอ้ชิบหายอะ
เฮ้ยมีคนแต่งผมเป็นเมียฮารุกิด้วย
ย่า ย่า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 พับฟันฟัน
ว่าใครจะทำอินโทรใหม่เนี่ย
เอ๊ะเยียบเลยมันคิวได้ 10ตัว
ทำอินโทรใหม่เนี่ย จะไปทำอินโทรใหม่
เนี่ยฉันมาอยู่ด้านหลังของศัตรูโอ้ยโอ้ย
คุณดูอันดับ9 เอง คุณดูอันดับคุณคิวได้แค่9ตัวเอง
โอ้คิวได้แค่ ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่ง
ก็ได้คนเดียว
ให้ได้เลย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 โอเคจะโอ้โหไอ้ห่างตัวเสือก แล้วใครมาแย่งกูคิววะ มันนำไปสองตัวเนี่ย
จะรู้ไหมล่ะ
ได้ช่วยกันเนี่ย
ได้คิวแล้ว เลิกงานยังดีอยู่อันดับ6
เอ้ยทำไมฟันไม่โดนนะใช้โปรแกรมโกงแน่เลยเอ้ยไอ้ห่างเอ้ยแล้วมึงลอยกูอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์ ทำไมชอบอยู่ทีมกากๆวะ
เดี๋ยวคำนวณ
แม่งโปรแกรมห่วยฮะ
โปรแกรมอะไร โกง เฮ้ยทำไมยิงไม่ดูตัวเลย
ย่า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 ฟันฟันไอสัตว์เอ้ยเอ้ย โอ้ยมีคนนำกูไปแล้วเนี่ยไอ้ห่าอยู่ไหนวะ
คำเตือน
นี่ไง
นี้อาจจะต้องใช้วิจารณญาณ
ย่า
ของแต่ละคน
โผล่หัวมาไอสัตว์
เพราะคุณเจเขาพูดคำหยาบ แล้วดียังไงสมองสุดใจสุดใจแข็งแรงกินสมาร์ทฮาร์ฟแล้วดียังไง เนี่ยใจอยากเกิดเป็นก้อนโอ้ยคนช่วยผม นี่คือไอ้ตัวที่คิวผมเนี่ย
ไปช่วยโอ้ยโดนห่าหิวไอ้ห่ามาตุ๋ยกูด้านข้าง
เออ
เอ้ยตัวนั้นน่ะ
โอ้โดดโดดโดดต่อแป๊บ
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
โดนเรื่อย
โอ้ยโดนเอ้ยเอ้ยอย่ามาขัดขวางตอนที่คนข้างหลังไอ้นี่ได้ไหม
ได้คิวแล้ว ได้คิวไอ้หัวกะโหลกไอ้ ไอ้ใช้เรื่อย
เกิดคนละฝั่งแต่
ไอ้นี่ใช้เรื่อย
เอ้ย คิวมันโอเค
ตุยตูดมันซะ คิวได้สอง คิวได้สองคิวได้สองคิวได้สอง สาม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 
เค
สาม
ได้ช่วยกันเนี้ยไอ้ห่าเอ้ย
โอ้ไม่ได้สามนะโอ้อยากได้สาม
โอ้ย แม่ง หนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมโอเค โอ้ยโอ้ยแคป เอาไม่ใช่แคปนี่หว่า
ไปมันเป็น
ถอยไปเลย พวกเกะกะพวกขยะสังคมบนโลกถอยถอยถอยโอ้ยมึงอย่าช่วยกัน
ทุนหัวครับต้องเรียกว่าทุนหัว หาได้หนึ่งตัว
พูดถูก มึงพูดถูก ไออย่ามาเกะกะตอนอะไรแถวนี้ดีมากไอตัวนี้ก็เหมือนกัน
ช่วยแล้ว
ไอตัวนี้ไออยู่ไหน
ได้ช่วยได้ช่วยได้ช่วยไอ้แคป
โอเคโอเค
ฆ่าโดยแคป
โอเคโอเค ทำให้มันติดพิษไม่ได้วะ
โอกาสจะพิษ30% โอกาสไปติดพิษ เพียง
โอเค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  อย่างนี้ต่อไป
อุ้ย อุ้ยตกใจตกใจติดพิษติดพิษโอเค ทำไมได้ช่วยฮะ
โอเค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 กูชนะ
โอเคอะไรโอเคอะไร จะแพ้จะตายแล้วพูดอยู่ได้ชนะ
แม่งเอ้ยกูต้อง กู หยุด
เกมแพ้กูไม่แพ้เว้ย
แพ้มาหลายรอบแล้วอีหาเนี่ยอีหานี่เกะกะมากอย่ามา นี่ดิตอแหล
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อย่ามาไอ้นี่ เกะกะ เกะกะ โอ้ยเอ้ากดผิดอีก
หัวอะไรเครื่องอะไรกัน
โหย ถ้ากดไม่ผิดอีกนะ กูได้สไนใหม่เนี่ย โอ้ ไปหา
คลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนครับ See you again บ๊ายบายครับ